I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some
รอดไหม
ถ้ารอดได้นี่กดเก้าเก้าสาธุกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ
So I'll take it on.
เปิด Earth Splitter ดักไว้แล้วไม่โดน
โอ้โห ระเบิด
Make you strong. Let's break it down for
เอลซูยิงโป๊กก็ไม่โดนโอ้โหกดแข็ง
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหอย่างพิ้ว
แล้วจังหวะนี้
I'm winning, yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning,
พี่ชาวส่งขนมไปให้หนึ่งห่อ
พี่ชาวคือใครครับ
พี่ชาวคือเพื่อนพี่เองครับเป็น
อ๋อ
เป็นเอ่ออ้าวแล้วจังหวะนี้โดนโถมครับเป็นทางโอเมนที่โดน
การบวกที่เลนล่างครับ
ที่โดนปิดแล้วจังหวะนี้เป็นไงโอ้โหความจังหวะนี้
เอ้าคีร่าหลุดเข้ามาด้านใน
เอา เปิดเรื่องของเป็นคีร่าที่โดน
เรียบร้อย first blood ครับผม
first blood นะครับแล้วมีหน้าเปิด Dark Domination จังหวะนี้เออร์ลบินเข้าไปเก็บตะไปในป้อมนะครับ
โอ้ในป้อมนะครับ
โอ้แล้ว แต่ว่าตีป้อมแตกไปก่อนครับ
เอาแล้วเออร์โล
แล้วเออร์ลเออร์ลจะเอาให้ได้ครับต่างคนต่างดูดเลือดครับมามาดูกันว่าจะเป็นไงครับช็อตนี้แล้วเขาเป็นเออร์ลที่เก็บไปได้
เออร์โลจะได้ไหมครับ เอ๊ะ
พุทธังบังตา <laughs> ธัมมังบังตาแล้วเอลสุยิงมาโอ้โหย้อนเจ็บเจ็บย้อนยิงมายิงกลับครับแต่ไม่โดนเอลสุครับโดนเพื่อนเอลสุครับฝากไปด้วยครับแล้วจังหวะนี้ซูมแล้วยิงไปโอ้โหเข้าคีร่าครับ
เอลซู เอลซูออกมุรามาสะแล้วครับ
โอ้ยแล้ว Earth Splitter จังหวะนี้เป็นโอ้โห
โอ้โหสวย มอทอส
มอทอสเข้าไปเก็บยอนในป้อมแล้ว มอทอสไล่ตาม
หมุนหมุนติ้ว มอทอสใช้ skill นะครับหมุนติ้ว
มีนาเสร็จไปอีกหนึ่งครับเลเยอร์ไปอีกหนึ่งแล้วมาบุกลุกป่าด้วยครับก็เอาเลสไปอีก แล้ว
จังหวะนี้มอทอส
ลัมเบอร์ทุบทุบทิ้งออกไปก่อนครับโอ้โห ulti สามสี่ตัวใส่ลัมเบอร์ตัวเดียวครับ
โอ้โห
เออรอบเปิด ulti เข้าไป จังหวะนี้ โอ้โหลัมเบอร์เปิด Earth Splitter แล้วเออรอบสับ
โอ้สับ
โอ้ง่ายเป็นลีนาน่าปล่อยบอลไป
แล้วแล้วคีร่าเข้าหลังครับ
แล้วป้อมโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาโอ้ป้อมเชียว โอ้คีร่ารอดไปรอดรอดไหม
เรียกว่า ถ้ารอดได้นี่กดเก้าเก้าสาธุกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ เรียกว่า เปิด Earth Splitter ดักไว้แล้วไม่โดนครับเอลซูยิงโป๊กก็ไม่โดนโอ้โหกดแข็ง
โอ้โห ระเบิด เฮ้ยโอ้โห โอ้โหอย่างผิว
แล้วจังหวะนี้นี่แน่เอา red buff ไปเลยอุตส่าห์มาขโมยแล้วยังจะเอาอีกแล้วลีเนน่ามาช่วยเออร์ลตอนนี้สับแล้ว
แล้วเด้งเลือด เออโรยังอยู่ครับ
ซัสเตนมาจังหวะนี้ปั๊บเข้ากับโอเมนแล้วโอเมนโอ้ยปิกออกไปได้นะครับครับแล้วเวฟกิฟเข้ามาตรงนี้โอ้ยลีน่าโป๊กไป
ต้องช่วยกันกันบ้านนะครับ
ย้อนย้อนนี่วิ่งแซงแทงไปแล้วแล้ว
ห้าคนจังหวะนี้โดนสับเข้าไปแล้ว
เปิด Earth Splitter ดักไว้แต่แต่ไม่ได้แล้ว โอ้ยเปิด
ยังไม่มานะครับ
Earth Splitter ใส่แล้วจังหวะนี้บวกกันยับยับเออร์โลโดนเอลสูเอลสูยิงคีร่าไปเก็บคีร่าไปแล้วเออร์โลเข้าไปเก็บด้านหลังนะครับ
และ โดนสับ
โอ้ยแล้วรถถังฝากความหวังไว้กับรถถังหนึ่งคันนะครับ
แล้วเอลสุเอลสุยังตีฟรีอยู่ครับ
แล้ว แล้วเอลสูตีป้อมฟรีอีสปอร์ตนะครับอเลเตอร์ล็อกแล้วจังหวะนี้เอ้าโอ้แต่ว่าเอลสูนะครับ
แล้ว
To see if I succeed, to see if I believe.
ตามนะครับจังหวะ
ครับไฟด้านบนน่าสนใจครับสี่ตัวนะครับ
อ่ากลับไปแล้วครับ
Best of me now, best of
ก็
จะบุกไถได้ป้อมเลยหรือเปล่าครับ
นี่แก๊กดึงลัมเบอร์น้ำมันหิน
และดึงลัมเบอร์มาแล้วครับตอนนั้นก็ต้องเอาแล้วครับ
แล้วก็จังหวะนี้ยกแล้ว
หินทั้งก้อนก็ต้องเอาตอนนี้
ดักก้อนแชทอ้าวแล้วได้ติดไม้ติดมือมาอีกแล้วโอ้โหดึงจังหวะนี้ก็อ้าวมาซี่มาซี่อ้าวแล้วไม่โดนนะครับทางคอนเดอร์เปิดอติแต่ไม่โดนแล้วจังหวะนี้เวเลสสองหนึ่งไปไงเวเลสโอ้โหเก็บ
อ้าวดอกไม้
stack แล้ว
เก็บโทนไปได้ครับผม
โอ้ยเก็บคนแล้วข้างล่างนี่ฟอเรนิโนเก็บ โอ้โห
เรียกว่า
เรียกว่าเกิดสอง fight ในเวลาพร้อมกันนะครับเราจึงจับให้ดูได้แค่ fight เดียวนะครับแล้วตรงกลางนะครับมีอยู่สามครับคิกซี่มานะครับจังหวะนี้จะมากันป้อมหรือเปล่า
ไม่ทัน
แต่เออสปินเตอร์โดนคิกซี่แล้วครับแล้วโอ้โหเรียกว่าขอกลับไปนอนก่อนนะครับก็
เอ้าเรียบร้อยคิกซี่ เจอกันใหม่
อ้าวได้เจอ buff แดงแล้วครับโอ้โหหลังจากที่ไม่พบเจอกันมานานแล้วอ้าว
สัตว์เลี้ยงของข้า
แล้ว
อ้าวแล้วใครมาอ๋อ
แล้วเป็นโทน เอ้าเป็นลิเลน่าที่มาโป๊ก skill ลัด buff แดงไปนะครับเป็นฝั่ง
โอ้ย
โอ้โหแล้วโอ้โหแกมังบางตาไม่มีใครเห็นอีกแล้ว
เอ้า เอ๊
เฮ้ยจังหวะนี้เอ้าแล้วดัก ก็โอ้โหแล้วดักคอนแชทหนีกลับมาเวเลสตามมาเออสปินเตอร์เป็นดัมเบอร์แล้วเก็บโทนไปได้นะครับในจังหวะนี้
โอ้โห ของไวเป็นเรื่องของปีศาจครับ
โอ้หนึ่งไม่ถือว่าลุมครับแต่ แต่ก็ลุมแหละครับเอาแล้วฟอเรนติโนตอนนี้ไล่ลำ
เอา ขอให้มีคนล้อมครับฟอร์เรนบอกขอให้มีคนล้อม
โอ้ย มาแล้วครับมาแล้วสามครับ มาแล้วสามสี่คนก็มาเถอะครับโอ้ยแล้ว
ขอให้มีคนล้อม
แล้วจังหวะนี้ก็ยังเก็บเขาไม่ได้แล้ว
โอ้
เวฟมาพอดีครับเปิดเออร์สปินเตอร์มาแล้วเวเลสเข้าไปหวังจะเก็บแต่ไม่ได้
โอ้ยโดนดูด
เป็นโอ้โหวันเดอร์ที่ดึงเอ้าแล้วตัวเองไปเข้าไปอยู่ใน team fight โอ้ยแล้ว
อะไรคิกซี่โดนเรียกหน้าเก็บไปแล้วครับ
โอ้โหเอาอีกจากคอนแชทหนีแต่ไม่พ้นครับ
เอาอีโดนเวเลสเก็บไปแล้วครับ
เวเลสที่จะทำให้บ้านแตกได้เลยนะครับเออร์สปินเตอร์ใส่ creep ด้วยครับแล้ว
และ
โอ
เรียบร้อยครับผ้ มในนาทีที่สิบเท่านั้นนะครับ
They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.